ณโรงเรียนแห่งหนึ่งในห้องพักครูที่อบอุ่น ครูใหญ่เรียกคุณครูทุกคนมารวมกัน ทุกคนคะ เรามีข่าวดี โรงเรียนกำลังจะได้คุณครูคนใหม่ เป็นคุณครูผู้ชาย โรงเรียนของเราจะได้มีครูผู้ชายกับเขาสักทีนะ ครูดาวครูสอนภาษาไทยพูดขึ้นด้วยความหวัง เยี่ยมไปเลยค่ะ หวังว่าคุณครูใหม่จะเก่งเรื่องกีฬา จะได้เป็นโค้ชฟุตบอลให้เด็กผู้ชายที่เขาอยากออกไปแข่งกับเขาบ้าง ครูมะลิยักหน้าเห็นด้วยอย่างร่าเริง วันจันทร์ที่สดใส ครูออนนำครูคนใหม่มาแนะนำตัวหน้าเสาธง ขอแนะนำครูยงยุทธค่ะ ครูยงยุทธจะมาสอนวิชาสังคมศึกษา และคอยดูแลพวกเราทุกคน ครูยกยุทธโค้งคำนับอย่างสุภาพ พวกครูผู้หญิงเงียบกริบ ครูยงยุทธเป็นครูที่มีบุคลิกไม่ตรงเพศสภาพ แต่มีบุคลิกที่อ่อนโยนและนุ่มนวล ไม่ใช่ภาพของคุณครูผู้ชายตัวใหญ่ที่พวกเธอคาดหวัง ครูดาวถึงกับทำตาโตด้วยความประหลาดใจ นี่เหรอ ครูผู้ชายที่เราคาดหวัง ที่ห้องพักครู ครูดาวบ่นเสียงดัง ดูท่าทางของเขาสิ จะให้ไปซ้อมเตะบอลกับเด็กผู้ชายเหรอ ฉันว่าเขาน่าทำเป็นแต่อาหารมากกว่า ครูยงยุทธที่เดินผ่านมาได้ยินประโยคนี้พอดี วันต่อมาครูยงยุทธลงมือซ่อมเสาประตูฟุตบอลที่ชำรุดอย่างคล่องแคล่วราวกับช่างผู้เชี่ยวชาญ ในช่วงบ่ายเขาสวมเสื้อกีฬาลงไปที่สนามฟุตบอล พาเด็กฝึกซ้อม ทำหน้าที่โค้ชที่กระฉับกระเฉง ให้คำแนะนำอย่างมืออาชีพ และวิ่งไล่บอลกับเด็กๆ อย่างสนุกสนาน เดือนต่อมาครูยงยุทธพาเด็กๆ ไปแข่งฟุตบอลเจ็ดสี แม้ปีแรกจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่นับเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ครูและเด็กๆ ที่นี่ฝัน ครูดาวเดินมาหาครูยงยุทธที่กำลังเช็ดเหงื่อ ครูยุทธคะ ฉันขอโทษที่ตัดสินคุณจากภายนอก ครูยงยุทธตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ไม่เป็นไรค่ะครูดาว ครูดาวไม่ได้ผิดที่มองครูยุทธแบบนั้น แต่ครูยุทธก็เลือกเกิดไม่ได้ แต่ก็เลือกที่จะทำหน้าที่ที่ได้รับให้ดีที่สุด ขอบคุณมากนะคะ